สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง Next Day Channel ค่ะ วันนี้นะคะช่อง Next Day Channel นะคะก็จะมา ดูที่ต้นชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ เพราะว่าเหมือนใครดูคลิปรอบที่แล้วนะคะเพื่อนๆวันนั้นก็ได้มาห่อไว้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นมันแดงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่ามันจะสุกหรือยังนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะลูกมันเริ่มแดงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันค่ะว่าจะสุกหรือยังนะคะเพื่อนๆ นี่ตรงนี้ก็แดงแล้วค่ะ ที่ห่อไว้นะคะ วันก่อนใครที่เคยดูคลิป รอบที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะ ว่าห่อไว้ก็น่าจะไม่เกิน1 เดือนนะคะ ที่มาห่อไว้นะคะ นะคะฝนเริ่มแดงแล้วนะคะ นะคะวันนั้นก็ห่อไว้ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ พวงนี้เริ่มใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ พวงนี้รู้สึกว่าแดงแจ๊ดเลยค่ะ นี่ตรงนี้ก็แดงแจ๊ดเลย เดี๋ยวจะไปดูนะคะฝั่งนู้นเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ว้าย นี่ว้าว มาดูฝั่งนี้ก่อน ลูกแดงสวยเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ นี่แกะแล้วนะคะเพื่อนๆ รอบนี้ไม่มีตากล้องนะคะ ถ่ายเองนะคะ เดี๋ยวมาดูช่อนี้ เห็นมันเริ่มสวย ว้าว มันร่วงแล้วค่ะ มันพองเยอะแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ออก มันพองเยอะแล้วค่ะ ร่วงหล่นใส่ในถุงแล้ว นะคะ พองน่ากินมากเลย น่ากินอ่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูเอาลูกนี้นะคะว้าย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะลูกหนึ่งเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ หวานมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ หวานอ่ะ เหมือนกำลังกัดอ้อยอยู่เลยนะคะ ความอารมณ์ตอนนี้เหมือนกัดอ้อยอยู่ อร่อยมากค่ะ ฉ่ำน้ำเยอะมากค่ะ จะไปดูกันต่อค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆพอดีนะคะ ไม่คิดว่ามันจะ เป็นเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่คิดว่าลูกมันจะสุกแล้วนะคะ ก็เลย กลับไปเอากระมังมานะคะเพื่อนนี่ เดี๋ยวมาเก็บชมพู่กันนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นะคะ ลูกแดงๆเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆดูถ่ายเพื่อนๆดูรอบนึงแล้วก็เดี๋ยว จะมาแกะถุงดูนะคะ นี่ถุงนี้แดงมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้น่ากินอ่ะ นู่นเดี๋ยวให้ดูนะคะ คือแดงเยอะเลยค่ะ เมื่อกี้ชวนลูกมาแล้วนะคะ ว่าจะมาเก็บด้วยกันนะคะ จะชวนน้องปองปอนอะไรมาด้วยก็ ไม่มานะคะ เฮ้ยหล่น นี่หล่นในถุงแล้วค่ะ มันพองเยอะแล้ว มันสุกเยอะอะค่ะ ส่วนนี้ที่เมื่อกี้ที่ไปแกะถุงให้ดูนะคะ นี่ลูกนี้ เมื่อกี้ที่ไปแกะถุงให้ดูคือตรงนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บฝั่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะไปเก็บ ตรงนั้นต่อนะคะ เดี๋ยวขอเปิดถุงก่อนนะคะเพื่อนๆ แป๊บนึงนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ แกะมาบางส่วนนะคะ คือแกะเฉพาะช่อที่คิดว่ามันน่าจะเก็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาโชว์เพื่อนๆก่อนค่ะ นี่ แดงแป๊ดเลยค่ะเพื่อนๆ สีในกล้องอาจจะไม่ค่อยสดนะคะ แต่ว่าของจริงนี่ แดงมากเลยค่ะ ลูกโตๆด้วยค่ะ ลูกโตมากเลย นะคะ แกะให้ดูบางส่วนพอนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะแกะเฉพาะลูกที่จะเก็บนะคะ นี่ส่วนที่ลูกที่ยังขาวๆอยู่จะไม่แกะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ขี้เกียจหอกละค่ะ ลูกโตมากเลยค่ะ น่ากิน น่ากินมากเลยค่ะ สีแดงแป๊ดๆเลย อ๋อ ช่อนี้ลืมแกะ ช่อนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแกะก่อน แกะให้ดู วันนี้ตากล้องไม่อยู่นะคะ ตากล้องมีสอบค่ะ หลานชายนะคะ เขาเรียนอยู่ที่ มอ.หาดใหญ่นะคะ วันนี้เขาไม่อยู่ค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ สุกแดงแป๊ดเลยค่ะ ดูสิคะลูกๆ โอ้ย ช่อนี้ค่ะ แดงมากมาก นะคะ แดงมากเลย น่ากินอ่ะ นี่เพื่อนๆดูช่อนี้ ลูกใหญ่มากค่ะ โอ้ย ลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ ดูสิคะลูกๆ สวยมากเดี๋ยว จะเก็บมากินโชว์ก่อน มันมีหลายลูกนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่มัน สุกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาดูนะคะ มันก็เลยหล่นอยู่ในถุงค่ะ เดี๋ยวจะเก็บกินให้ดูนะคะ เอาลูกนี้นะคะ นี่ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อน สีแดงแป๊ดนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ กินให้ดูนะคะเพื่อนๆ หวานมาก เห็นชัดไหม หวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อย ฟินมากเลยค่ะ ตอนนี้นั่งกิน ใต้ต้นไปด้วยนะคะ ข้างหลัง นี่ อร่อยค่ะ สดกรอบ ที่สำคัญนะคะ ไม่มีสารพิษค่ะเพื่อนๆ อันนี้ประเด็นหลักเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ฉ่ำมากเลย เดี๋ยวมาเก็บกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือลูกที่หล่นอยู่ในถุงนะคะเมื่อกี้ให้เพื่อนนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ลูกเบลเลอร์ นะคะ เต็งแป๊ะเลยค่ะสี เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ นี่ เราเดินที่ช่อนี้ก่อนนะคะ เฮ้ยกลัวตกอะค่ะ เก็บยังไงดี เอาตรงนี้ดีกว่าค่ะ นี่ได้มาแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ไปเก็บช่อนี้ค่ะ ลูกใหญ่ๆของเราเมื่อกี้ นี่ แดงสีแดงแป๊ดเลยค่ะเพื่อนๆ ว้ายหล่น หล่นเลยค่ะ นี่ค่ะเริ่มมันสุกเยอะนะคะ เริ่มจะมีเน่านะคะ แต่ลูกแบบนี้จะหวานนะคะเพื่อนๆจะหวานมากค่ะ ต้องเอามีดปาดออกแล้วก็กินนะคะ อร่อยค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บต่อค่ะ เก็บต่อ ลูกนี้นะคะ อันนี้เอาได้แค่ลูกเดียวนะคะ ส่วน ช่อข้างล่างนี้ยังนะคะ ต่อค่ะ ก็ตามด้วยช่อนี้ค่ะ ช่อสวยๆ ว้าว นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากค่ะ เก็บต่อกันค่ะ ก็ได้ห่อกลับไปนะคะเมื่อกี้ ลูกช่อที่ยังไม่เอานะคะ ก็ห่อกลับไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะเก็บ บางลูกนะคะ ที่สุกจัด แล้วก็เมื่อกี้ก็ห่อ พอแกะนะคะ แกะจาก ช่อที่เราเอาเสร็จนะคะห่อถุงเนี่ยก็เอากลับไปห่อช่อที่ยังไม่สุกนะคะ ไปห่อใหม่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะชมพู่ อันนี้ก็ยังเป็นดอกอยู่นะคะ นี่ มีหลายรุ่นเลยค่ะ ที่เป็นดอกอยู่ก็มีนะคะ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้ห่อนะคะ น่าจะไม่เห็นตอนที่ห่อนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือห่อไม่ได้แล้วนะคะ เพื่อนหนอนเขาจะเจาะแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะห่อนะคะ จะห่อเพิ่มให้เสร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเก็บต่อค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ นี่ สวยๆจัง น่ากินมากค่ะเพื่อนแดงแป๊ดเลยค่ะ สีแดงมาก มากแดงน่ากินแดงเชอรี่อะค่ะ น่ากินมากค่ะ ไปเก็บต่อกันค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ นี่ แต่ลูกอวบๆนะคะ ไม่คิดว่ามันจะพองเยอะแล้วนะคะเพื่อนนี่เราเก็บได้มาดูคือแบบ มันหล่นนะคะ หล่นอยู่ในตะกร้าในถุงเนี่ยค่ะ นี่ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จะเก็บไปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ อันนี้ก็ยังกินไม่หมด นะคะ เก็บให้ดูแค่นี้นะคะเพื่อนผลโตๆนะคะ ชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ปลูกเองกินเองนะคะเพื่อนๆของไม่มีสารพิษนะคะ เรากินเท่าไหร่มันก็ไม่มีอันตรายต่อเรานะคะ มีแต่ประโยชน์นะคะเพื่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือภูมิใจด้วยนะคะ คือเราปลูกเองกินเองนะคะ เราได้กินของที่เราปลูกนะคะ มันก็จะ มีความภูมิใจนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ทางช่องก็ มาเก็บให้ดูกันแค่นี้นะคะเพื่อนๆ พอดีกะว่าเมื่อกี้กะว่าจะเข้ามาดูนะคะว่ามันจะ สุกหรือเปล่านะคะ แต่มันสุกเยอะมากเลยก็เลยไปเอากะละมังมาเก็บนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอเพื่อนๆโชคดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาไปด้วยภาพชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ